เอาละครับ ได้เวลาที่เราทุกคนจะต้องตัดสินแล้วนะฮะว่าจานฝั่งสีน้ำเงินของครูเพ็ญศรี
ส้มตำปูปลาร้าอร่อยถูกหลักโภชนาการ
หรือฝั่งสีแดง
จิมซำ
ติมซำของเฮียตี
เฮียตี
จะเป็นผู้ชนะหรือไม่หรือคนสุดท้ายครูหา
โรตีขูชักเอง
จะเข้ารอบหรือไม่และแล้ว การตัดสิน ทุกคนจะต้องโหวตนะครับถ้าพร้อมแล้วเลือกครับ เฮ้ยเร็วสวัสดีครับท่านผู้ชม และนี่คือการแข่งขันความเป็นสุดยอดเป็นที่หนึ่งแห่งเทศกาลอาหาร เราจะมาคัดเลือกความเป็นหนึ่ง ในการเป็นสุดยอดผู้นำทางอาหารไม่ว่าจะเป็นมุมน้ำเงิน มุมแดงมุมเขียว การตัดสินในครั้งนี้ใครที่จะเป็นที่หนึ่งจะวัดจากการที่จะเป็นจุดสนใจเป็นที่หนึ่งของนักเรียนทั้งหมดในโรงอาหารแห่งนี้ ถ้าพร้อมแล้วไปพบกับสีน้ำเงิน
มือนี้ค่ะ ครูเพ็ญศรีและก็เด็กชายเบิ้ลจะมาเฮ็ดตำบักหุ่งปูปลาร้าจ้า
เอาละครับตอนนี้ครับครูเพ็ญศรีนะครับมุมสีน้ำเงินได้ทำการตำบักหุ่งแล้วตรงนี้ครับใส่มะนาวลงไปใส่มะนาวลงไปแล้ว
เบ็ดค่ะ ค่ะค่ะ เฮีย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  เมนูอีหยังชื่อเมนูอีหยังครูเพ็ญศรี ตำปูปลาร้าจ้า
ใส่น้ำปลาร้ากันเลยเด้อ
สุรสใส่หลายแสบหลายครับ
ค่ะ
นี่คู่
โอ้
เรียบร้อยค่ะ
รสชาติไม่รู้จะเป็นอย่างไรนะครับเดี๋ยวต้องลองชิมดู
ค่ะ
ตอนนี้ครับคนที่พร้อมอีกคนหนึ่งแล้ว อยู่ทางด้านซ้ายของผมอยู่ทางด้านขวาของท่านผู้ชมนั่นก็คือมุมฝ่ายสีแดง เซียเซีย
เจ๊เสีย
วันนี้จะโชว์ในเรื่องของอาหารอะไรครับ
วันนี้ว่าจะโชว์เป็นอาหารจริงเลยน่าคือจิ่มซำ
ติ่มซำ
จิ่มซำนี่เลย จะโชว์ให้ดู
แสดงว่ามันจะต้องมีวิธีการในการทำเป็นเหมือนจอมยุทธ
มีวิธีการ
สามารถแบบโยนไปโยนไปแล้วเปลี่ยนเป็นซาลาเปาได้ไหม
ถ้าลืออยากดูอ้วนจักให้
แทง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  และแล้วและแล้วหมดแล้วเฮ้ย
อันนี้เอามาโชว์ลูกเล็กเดี๋ยวครั้งหน้ามาโชว์นี่เดี๋ยวเอาซาลาเปาชูศักดิ์มาโชว์เลย
ซาลาเปาชูศักดิ์น่ะเอามาลอยแล้วลอยเลยนะไม่ลงมานะ
ทำไมฮะ
มันมีแต่แป้ง
อ้าว
มันเป็นแป้งลูกโป่ง
หมดเวลาแล้ว หมดเวลาแล้วฝ่ายสีแดงและแล้วฝ่ายฝ่ายสีเขียวเขาเริ่มแล้วฝ่ายสีเขียวปรบมือให้กับครูหา
สวัสดีจ้านายจ๋าอันนี้คือโรตีกูชักเอง
พี่จะกูชาชัก
อันนี้กูชักเอง
อ๋อ
ทุกสิ่งทุกอย่างต้องชักเองจ้านายจ๋า
และแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยมองใคร
เฮ้ยเขามองเขามองอะไรฮะ
ไม่ใช่กัญชา ไม่ใช่
โอ้ยนี่มันเป็นวิธีทำจ้านายจ๋า
โอเค
เป็นเป็นผงชา
เออ
และแล้วและแล้วเขาจะทำอะไรเขาจะทำอะไรนี่คือกระบวยเปล่าๆไม่มีอะไร ทำได้หรือไม่
เฮ้ย
เต้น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 เฮ้ย
เดี๋ยวแป๊บนึงมันมันแปลกตรงไหนครูหา
ทุกสิ่งทุกอย่างมันเป็นขั้นตอนจ้านายจ๋า
อ๋อ
ผมเริ่มชอบแล้ว
ทำไมดูเขาลุงแรงจังเลยอ่ะ
ตีเข้าไป และและนี่แล้วยืดแป้งยืดแป้งยืดนะฮะตอนนี้ยืดไปแล้วตบไปแล้วตบ
เฮ้ยหายหาย หายไปไหนอะหายไปไหน
เฮ้ยมันอยู่ข้างล่างหรือเปล่า นี่เขายังไม่ได้ชักท้ายดูเลยนะฮะเอาแล้วครับเอาแล้วครับครูครับ เฮ้ยเฮ้ย
เสร็จแล้วแป๊บเดียว
เสร็จแล้วเลยเหรอ เฮ้ย ไม่พอครับขออีกขออีกไม่พอ
อันนี้ครับยังเหลือ ครูยังเหลืออยู่เอาแบบเชฟตุรกีหน่อยครู
เฮ้ยเฮ้ย
โอ้ โอ้ถ้าเล่นแบบนี้เป็นสีแพ้นะคะ
นี่เสร็จแล้วนายจ๋า
โอ้ย
ความสะอาดอยู่ตรงไหนเนี่ย
เอาละครับ ได้เวลาที่เราทุกคนจะต้องตัดสินแล้วนะฮะว่าจานฝั่งสีน้ำเงินของครูเพ็ญศรี
ส้มตำปูปลาร้าอร่อยถูกหลักโภชนาการ
หรือฝั่งสีแดง
จิมซำ
ติมซำของเฮียตี
เฮียตี
จะเป็นผู้ชนะหรือไม่หรือคนสุดท้ายครูหา
โรตีขูชักเอง
จะเข้ารอบหรือไม่และแล้ว การตัดสิน ทุกคนจะต้องโหวตนะครับถ้าพร้อมแล้ว เลือกครับ
อ้าว
เฮ้ยเดี๋ยวก่อน
นี่เด็กชายเบิร์นเธอเขาบอกมากินตับหง
ผมว่าอันนี้มันเป็นตะแสบกว่ามันกินกับข้าวได้ด้วยครู
ลองลอง ทีนี้นายเข้าใจวิธีทำแล้วนะ
และแล้ว
อ่ะลองเด็กๆเด็กๆ
เฮ้ยใจเปล่านายใจเปล่านิกกี้นายใจเปล่า
อาชิมได้เลย
นายไม่รักครูหาหรือเปล่า
ใช่กูไม่รักเลย
โอ้ย
นายไม่รักครูหาเปล่าผมกินแล้ว
ผมไม่รัก
นักเรียนทุกคนต้องแต่งตัวเรียบร้อย และเป็นนักเรียนไม่ควรมาสาย
เหนื่อยเหน็ดยิ่งกว่าหาเห็ด เป็นครูต้องสอนเด็กๆดูแล จบครบเบ็ดเสร็จย่า